สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาชำโหระพานะคะแม่ปานไม่มีต้นนะคะแต่แม่ปานซื้อมาใช้แบบนี้ก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ใช้แค่กิ่งเดียวนะคะเลือกเอาที่แก่ๆหน่อยนะคะเอามาปักเอามาชำนะคะก็มีโหระพาแล้วก็ขวดพลาสติกนะคะอย่าทิ้งนะคะเรามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะแล้วก็กรรไกรค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพามาลงมือเลยนะคะก่อนอื่นเราก็มาตัดขวดเลยค่ะตัดขวดให้ได้1/3นะคะก็ประมาณนี้ตัดประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็มาตัดเลยตัดตรงนี้เลยนะคะตัดเลยเราจะใช้กรรไกรหรือว่ามีดคัตเตอร์ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครจะสะดวกอันไหนนะคะใช้ได้หมดค่ะค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะจะใช้ขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้นะคะแต่แม่ปานมีขวดเล็กแม่ปานก็จะใช้ขวดเล็กนะคะก็ได้ประมาณนี้ค่ะแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวแล้วก็อีกหนึ่งสำลีนะคะแม่ปานจะใช้แม่ปานคงคิดว่าบ้านไหนก็มีหมดนะคะสำลีง่ายค่ะบ้านใครก็ต้องมีค่ะแม่ปานใช้สำลีแบบแผ่นนะคะวันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะมาลงมือทำให้ดูเลยค่ะแล้วก็เปิดฝาก่อนนะคะแล้วเราก็เลือกดูนะคะจะเอากิ่งไหนกิ่งไหนที่เขาแก่ๆมากกิ่งนี้แม่ปานจะตัดเลยก็ประมาณนี้แล้วก็ตัดนี้ออกนะคะอย่าทิ้งนะคะเราไปใช้ทำอาหารได้นะคะโหระพาแล้วก็ตัดออกให้เหลือแต่ยอดหน่อยๆตัดออกเลยให้เหลือแค่นี้ค่ะแล้วเราก็มาใช้สำลีนะคะ พันแบบนี้ค่ะ ให้เหลือประมาณนี้นะคะ ขวด ปากขวดเขาใหญ่เราก็ พับอีกใช้พันอีก ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ให้เลยไม่ปิดหมดนะคะสำลี ให้เหลือไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็ เอาลงเลย ลองใช้อันเดียวดูนะคะ เขาหลวมไหม ถ้าเขาไม่หลวมเราก็ใช้ได้ ค่ะเขาไม่หลวม เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่นะคะให้ท่วมลำต้นเขานะคะที่หย่อนลงไปนั้น นะคะ ให้ท่วมตรงนั้นนะคะให้น้ำถึงค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาใส่เลยนะคะ ค่ะและแม่ปานก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป เยอะมาก ค่ะให้เขาน้ำได้ถึงนะคะเห็นไหมคะ น้ำถึง เนี่ย ก็เอาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยแม่ปานทำ3 วันก็งอกแล้วนะคะแต่แม่ปานอันนี้แม่ปานทิ้งไว้7 วันนะคะ รากเขาจะยาวมากเลยค่ะ แม่ปานจะไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำนะคะเห็นไหมคะ รากเขายาวเลยค่ะ ก็ใช้สำลีเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ปานจะเอาไปลงดินนะคะเนี่ย ใส่กระถางค่ะปลูกลงกระถางนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ยปักชำ ไร้ดินนะคะ3 วันก็งอกค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะไปปลูกลงกระถางเลยนะคะอันนี้ เดี๋ยวไปปลูกลงกระถางเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็เตรียมดินไว้แล้วนะคะ แม่ปานก็ใช้ดินร่วน1ส่วนนะคะแล้วก็ดินสำเร็จ1ส่วน ปุ๋ยขี้วัว1ส่วนเอาผสมกันและแม่ปานก็มารดน้ำให้เขาชุ่มนะคะเพราะว่าดินเขาแห้งมาก รดน้ำแล้วแม่ปานก็ปล่อยทิ้งไว้นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะมาลงปลูกเลยนะคะ แม่ปานก็จะขุดดินลง เอาออกเลยค่ะ ดูรากเขาตรึมเลยค่ะ ยาวมากเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องตัดเอาลงไปด้วยเลย เราไม่ตัดทิ้งนะคะ แล้วเราก็ฝังเลยค่ะ ปิดเลย ค่ะก็ได้แบบนี้นะคะแม่ปานเอาลง3ต้นนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะ แม่ปานก็จะฟางข้าวกลบหน้าเขานะคะฟางข้าวนี้จะเปียกจะแห้งก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็กลบเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำมารดอีกนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำมารดก่อนค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะใส่นี่นะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็มีวิตามิน B3 B5 B6 B12 นะคะบำรุงรากค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบเขียวสดชื่นนะคะเดี๋ยวแม่ปานจะเทใส่เลยค่ะ ครึ่งฝานะคะ น้ำก็ประมาณ2 ลิตรได้นะคะ เพราะว่าเขากระถางเดียวแม่ปานเอาน้ำมาน้อย เราก็คนเลยค่ะ รดเลยนะคะ รดเลย เขาจะได้แตกยอดแตกใบนะคะ ให้เราเก็บกินได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ